สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ชมช่องนาราอาร์ตหรือว่าผู้ที่สนใจในงานศิลปะการวาดภาพสีน้ำมันครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วครับสำหรับการวาดภาพนะครับเป็นภาพสีน้ำมัน เป็นภาพเกจิอาจารย์นะครับเป็นภาพของหลวงพ่อแดง แห่งวัดเขาบันไดอิฐนะครับ ก็ เป็นภาพที่สองนะครับภาพนี้เขียนสำเร็จเสร็จสิ้นไปก็ หนึ่งภาพนะครับหนึ่งภาพ ภาพนี้ก็เป็นภาพที่สองครับที่เขียนได้เสร็จนะครับ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ก็อิริยาบถของท่านก็พนมมือนะครับ น่าจะทำพิธีกรรมนะครับ สักอย่างนะครับใน ในวัดนะครับ ก็เป็นรูปภาพที่ เอียงข้างนะครับเอียงข้าง เวลาเขียนนี่ก็อนาโตมีของใบหน้าต่างๆการเอียงข้างก็ไม่เหมือนหน้าตรงนะครับก็เขียนอีกแบบหนึ่งเลยนะครับ ก็คือ หน้าตรงกับหน้าเอียงเนี่ย กล้ามเนื้อต่างๆนะครับการเขียน โครงสร้างต่างๆก็ เขียนอีกแบบหนึ่งนะครับเขียนอีกแบบหนึ่งกับหน้าตรงเลย ก็ต้องดูให้ดีครับต้องดูให้ดีนะครับพวกสัดส่วนต่างๆนะครับ หรือว่ารายละเอียด ต่างๆของ รอยย่นต่างๆนะครับ โครงกะโหลกต่างๆต้องเขียนให้ดีนะครับพวกกะโหลกชัดเจนมากครับภาพนี้ ในอิริยาบถนี้นะครับตอนนี้ท่านก็อยู่ช่วงน่าจะ ปลายๆนะครับก็คือช่วงปลายๆอายุ ช่วงนี้ท่านก็ดูผอมนะครับดูผอมแล้วก็ ค่อนข้างจะมีพรรษานะครับหรือว่ามีอายุค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เวลาเขียนก็ต้องเขียนเน้นกะโหลกให้ดีกะโหลกศีรษะสังเกตว่าช่วงกะโหลกศีรษะนะครับ ก็จะเห็นชัดเจนเห็นชัดเจนนะครับ ก็อันดับแรกก็ลง ผมก็เตรียมผืนผ้าใบนะครับเตรียมผืนผ้าใบแล้วก็รองพื้นนะครับเป็นออกสีครีมๆนะครับ โดยใช้สีน้ำตาลนะครับ burnt sienna นะครับกับสีขาวไทเทเนียมไว้ ผสมน้ำมันลิควินนะครับลิควินคือตัวที่ทำให้แห้งไวครับผสมผสมแล้วก็ลง ลงไปที่เฟรมผ้าใบนะครับผสมให้เหลวๆนะครับผสมให้เหลวๆขาวกับ ขาวไทเทเนียมไว้กับน้ำตาล burnt sienna นะครับ แล้วก็ ลงให้ทั่วนะครับลงให้ทั่ว หลังจากนั้นก็ปล่อยให้แห้งนะครับภายใน วันหนึ่งนะครับสีแห้งนะครับแล้วก็มาร่างนะครับแล้วก็ลงสีนะครับ ก็ ขั้นตอนก็ผมก็ไม่ได้บรรยายนะครับตั้งแต่ตอนแรกก็ไม่เป็นไรเพราะว่าบรรยายมาเยอะแล้วนะครับก็ถือโอกาสมาพูดคุยนะครับพูดคุยกับ ท่านผู้ชมนะครับก็บรรยายไปด้วยนะครับ บอกไปด้วยนะครับว่า การเขียนเป็นยังไงนะครับแต่ว่าไม่ได้บรรยายทุกขั้นตอนนะครับจะมาพูดคุยกันมากกว่านะครับ ก็คือ บรรยาย บรรยายให้เห็นเป็นช่วงๆไปนะครับก็จะพูดในเรื่องราวของการเขียนภาพ ไปด้วยนะครับ อันนี้ที่ผมนั่งเขียนนี่ก็คือ ที่ร้านนะครับที่ร้านที่ ที่ แกลเลอรี่ของผมนะครับก็ที่ จตุจักรมีนบุรีสองนะครับถ้าอยากไป อยากเจอผมก็ไปหาได้นะครับไปหาไปพบได้นะครับ จตุจักรมีนบุรีสองจตุจักรมีนบุรีสองนะครับ หรือว่าจะสั่งเขียนภาพก็สามารถที่จะไปเจอตัวจริงได้นะครับผมมีที่อยู่ชัดเจนนะครับ ก็ ก็คือมีคนเขียน มีมี ท่านหลายท่านที่อยากได้ภาพวาดนะครับ บางทีไปสั่งในโซเชียลบางทีก็ไม่แน่ใจว่ามันมีตัวตนจริงๆหรือเปล่า แต่ผมนี่ก็คือมีตัวตนจริงๆนะครับมีตัวตนจริงๆก็อยู่ ในวงก็อยู่ในช่อง YouTube มาก็สี่ห้าปีแล้วครับสี่ปีกว่าแล้วนะครับก็ไม่เคยทำให้ใครผิดหวังนะครับ มีตัวตนที่จริงนะครับถ้าอยากได้รูปภาพสวยๆการเขียนภาพที่ มีความมีความละเอียดนะครับก็ สามารถที่จะสามารถที่จะสั่งนะครับ สามารถที่จะสั่ง ทาง แอดไลน์ได้นะครับแอดไลน์คือเบอร์ผมก็จะขึ้นอยู่ใต้คลิปนะครับ สามารถแอดไลน์ได้แล้วก็สั่งทางไลน์ได้ ส่งกันได้ หรือท่านใดอยากบริจาคนะครับบริจาคเงินนะครับเข้ามาที่ช่อง ก็สามารถที่จะบริจาคได้นะครับ ก็เงินที่ได้มานะครับ ผมก็ ดูแลนะครับดูแลสัตว์อยู่พวกแมวนะครับแมว แมวที่บ้านก็มีอยู่สี่ตัวนะครับแต่แมวข้างนอกก็มีอยู่หลายตัวเลยครับ ที่ที่ผมคอยให้อาหารอยู่ครับจะไปไหนก็ไม่ได้ครับก็คือ อยู่กับแมวนี่ก็ทำอะไรแทบไม่ได้เลยนะครับก็ ต้องคอยดูแลนะครับก็ไม่ใช่ตอนแรกก็ไม่ได้ว่าจะเลี้ยงนะครับ แต่อ่ามันมันมาคลอดมาคลอดลูกนะครับก็จำเป็นต้องเลี้ยง ก็ก็กลายเป็นพ่อแมวไปเลยนะครับก็ชีวิตก็ อยู่แต่กับแมวเนี่ยครับแล้วก็แมวจรนะครับ แล้วก็อ่า ช่วยเหลือนะครับช่วยเหลือคนที่ คนที่ด้อยโอกาสนะครับผมก็ก็ทำอยู่นะครับ ก็ทำกับคนที่บางทีก็คนเก็บขยะมั่งอะไรมั่งครับ เจอนะครับเจอข้างทางก็จะจะช่วยเหลือนะครับ ช่วยนิดๆหน่อยๆครับก็ไม่ได้ช่วยเยอะ บางทีเงินร้อยหนึ่งนะครับกับคนที่เก็บขยะนะครับก็มีคุณค่ามากนะครับสำหรับเขานะครับแต่ คนที่มีแล้วนะครับก็ ร้อยหนึ่งสองร้อยหรือพันหนึ่งนะครับคนที่ มีเยอะก็เงินเงินแค่นี้ก็ไม่ไม่อะไรไม่ได้ไม่ได้เป็นอะไรที่ ไม่ได้เป็นอะไรที่เยอะสำหรับคนที่มีแล้วแต่ว่าสำหรับคนที่เก็บขยะหรือว่าคนที่ได้โอกาสนะครับเงินแต่ละบาทก็จะหาได้นะครับแค่ให้เขาสี่สิบบาทห้าสิบบาท เขาก็ดีใจมากแล้วครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ ก็มาคุยถึงเรื่องการเขียนภาพต่อนะครับก็ หลังจากที่ ลง ใบหน้าเสร็จก็ไล่มาที่แขนแล้วก็ที่ข้อมือนะครับการวางน้ำหนักเนี่ยก็ ก็ไล่น้ำหนักนะครับไล่น้ำหนักเหมือนเหมือนกับใบหน้านี่แหละครับ หนึ่ง สอง สาม สี่เข้มสุดรองเข้มสว่างแล้วก็สว่างสุดนะครับ แสงขั้นสุดท้ายนะครับ แสงสูงสุดก็มาแตะที่หลังนะครับคือแสงไฮไลท์นะครับ ขั้นตอนนี้ก็วางไปก่อนวางน้ำหนักไปก่อน อย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไปพะวงว่าอ่ามันมันมันจะเนียนหรือไม่เนียนนะครับจะสวยหรือไม่สวยนะครับตอนนี้ก็คือวาง วางน้ำหนักไปก่อนนะครับวางน้ำหนัก วางอ่าหนึ่งสองสามสี่ไปก่อนนะครับความเนียบค่อยมามาทีหลังมาเก็บมาเกลี่ยทีหลังนะครับ ก็วางสีให้ได้น้ำหนักไปก่อน หลังจากนั้นก็มาลง background นะครับ background นะครับ สังเกตว่าสถานที่เขียนภาพเนี่ย ผมก็จะเขียนอยู่สามที่นะครับเนี่ยครับเนี่ยอันนี้ก็เขียนนอกบ้านนะครับเนี่ยเขียนนอกบ้านเนี่ยสังเกตว่าแสงสีมันจะออก สีแสงธรรมชาตินะครับช่วง ข้างนอกบ้านแสงมันก็จะมาทั่วนะครับ เพราะฉะนั้นการเขียนภาพนอกบ้านนี่ไม่เหมาะเลยครับไม่เหมาะเนี่ยแสงมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับมันก็จะมองยากนะครับมองยากมากนะครับ เนี่ยครับผมก็เขียนอยู่นอกบ้านอยู่พักหนึ่งนะครับตอนหลังก็ต้องกลับเข้าไปเขียนในบ้านนะครับ เพราะว่าเขียนนอกบ้านคิดว่ามันจะ แสงแสงเยอะๆมันจะดีนะครับมันก็ไม่ได้ดีมันก็แสงเข้าอย่างเงี้ย แล้วสีน้ำมันนะครับอยู่นอกบ้านเนี่ยแสงมันก็สะท้อนไปหมดนะครับเขียนยากมากนะครับสังเกตว่ากล้องที่ถ่ายออกมาเนี่ยก็ ภาพ สีมันก็จะออกสีสีแดงๆร้อนๆนะครับเพราะว่ามันเป็นแสงธรรมชาตินะครับแสงธรรมชาติโดย กลางวันนะครับเนี่ยแสงก็จะสาดเข้ามาทั่วเลยนะครับ เนี่ยครับก็ก็ยากมากเขียนภาพนอกบ้านเนี่ยต้องมันมันแทบเขียนไม่ได้เลยครับ ต้องเขียนในบ้านแล้วก็ใช้ไฟนะครับถึงจะดีกว่านะครับเนี่ยครับ หลังจากที่ลง background เสร็จก็มาลงสีของ จีวรนะครับสีจีวรก็เนี่ยครับไล่มา ก็วางน้ำหนักเข้มนะครับเข้มอ่อนนะครับ ค่อยค่อยไล่ขึ้นมานะครับสังเกตว่าเฉดสีนี่ก็ใช้สีแดงช่วยด้วยนะสีของจีวรนะครับ ก็จะมีสีแดงเข้มแดงอ่อนนะครับ แดงเข้มแดงอ่อนแล้วก็สีส้มนะครับไล่มาเป็นพวกสีเหลืองอ่อนเหลืองเข้มนะครับ ก็ใส่ใส่ไปอ่า สามสี่สีเนี่ยแหละครับใส่ให้ครบ เพราะเพราะลำพังถ้าใช้สีส้มอย่างเดียวนะครับมันก็ไม่มีมันก็ไม่มีมิติ สีมันก็ไม่ฉ่ำนะครับสีของจีวรถ้าเราใช้ถ้าจะใช้สีส้มหรือว่าสีเหลืองเข้มสีเดียวนะครับมันก็ไม่ได้ ก็มีพวกนี้แหละครับโทนสีน้ำตาลนะครับใช้สีน้ำตาล burnt sienna เข้าไปช่วยด้วยครับสำหรับจีวรนะครับ หลังจากที่ลงจีวรเสร็จก็ไปเกลี่ย background ไหมครับเกลี่ย background ปัด background ให้มีความ soft เข้าหากันนะครับ สีจีวรนะครับมีความหมาดพอดีก็มาเกลี่ย นะครับเกลี่ยให้ให้ ให้มีความนุ่มนะครับให้มีความนุ่ม ให้มีบรรยากาศนะครับที่ซึมเข้ามานะครับจาก background การเชื่อมต่อก็มีความสำคัญนะครับช่วงเวลาเกลี่ยนี่แหละครับสำคัญที่สุด เพราะฉะนั้นการ ที่จะเชื่อมรูปภาพให้ดีก็คือการที่จะมา เกลี่ยเชื่อม background นะครับกับ สีของจีวรนี่แหละครับ ภาพนี้ผมจงใจที่จะ ใช้โทนสีที่ออก สีน้ำตาลนะครับน้ำตาลเข้มนะครับน้ำตาลเข้มแล้วก็ มีสีเขียวของบรรยากาศเข้าไปอยู่ที่ background อยู่ครับสีน้ำเงินสีเขียวนะครับ นี่ครับ ขั้นตอนนี้ก็มาทับ อันนี้อันนี้เข้ามาเขียนในบ้านแล้วนะครับสังเกตว่าพอเอารูปนะครับเข้ามาเขียนในบ้าน โดยใช้ไฟส่องนะครับ ไฟส่องเขียนเนี่ย ไฟที่เป็นไฟสปอตไลท์นะครับสองดวงส่องเวลาเขียนเนี่ย ก็สีก็จะ สีก็จะดูดู ไม่ไม่ สีไม่ไม่ออกสีแดงๆแล้วครับเพราะว่าอยู่ในบ้านนะครับเนี่ยครับ สี background นี่ผมก็จะมาลงใหม่นะครับทับเข้าไปใหม่สังเกตว่าพอเข้ามาในบ้านเนี่ยสี background สี background ที่เคยลงไว้มันมันอ่อนเกินนะครับ แล้วผมก็มาจะมาทับ background เพิ่มให้ครับเพราะว่าสีเดิมมันไม่ได้ผลักนะครับสังเกตว่า สี background สีเก่ามันจะกลืนกับแทบจะกลืนกับ สีของจีวรเลยครับ เพราะฉะนั้นผมก็มาทับ สี background อีกทีหนึ่งนะครับโดยใช้สีน้ำตาลเข้มสีดำนะครับ แล้วก็จะมีสีเขียวนะครับสีเขียวสีน้ำตาลเข้าไปครับ เนี่ยลงทับอีกเที่ยวหนึ่งนะครับ เพราะบางทีบางที การลงเนี่ยบางทีมันก็ไม่ได้ทีเดียวนะครับถ้าเราดูแล้ว ดูแล้วมันมันไม่ได้นะครับมันไม่ได้ background กับ ตัวของ ตัวของหลวงพ่อแดงกลืนกันเกินไปเนี่ย ตัวของหลวงหลวงพ่อนะครับกลืนกัน ผมก็จะมาลง background ทับไปอีกทีเพื่อว่าให้ผลักนะครับให้ผลักตัวหลวงพ่อให้เด่นขึ้นมานะครับ ขั้นตอนนี้ก็จะมาเก็บรายละเอียดนะครับอันนี้ก็คือ วันหลังอีกหลายวันนะครับที่มาลงนะครับ การเก็บรายละเอียดเนี่ยครับ คือวันหลังนะครับ ก็คือขั้นตอนนี้ก็คือ อ่าเปียกทับแห้งนะครับ ก็คือชั้นเดิมมันแห้งไปแล้วนะครับ ชั้น ที่สองนี่ก็มาทับ ที่เป็น เป็นสีเปียกนะครับ ทับลงไปบนสีแห้งอีกทีหนึ่งนะครับโดยการเก็บรายละเอียดนี่ครับก็ปั้นหัวกะโหลกขึ้นมานะครับ สีเนื้อนะครับ สีเนื้อก็เขียนให้คล้ายๆกับให้ออกมาสีเนื้อให้เป็นสีเนื้อจริงๆนะครับ สีเนื้อสีผิวของคนแก่นะครับ สังเกตว่ารูปถ่ายนี่ก็เป็นขาวดำนะครับแต่เวลาเขียนออกมาเป็นสีเนื้อนี่ก็พยายาม ใส่ มีสีเขียวๆเคลือบๆเข้าไปนะครับ สีที่ มีอยู่ใน ในสีเนื้อก็คือเขียว sap green นะครับ แทรกเข้าไปด้วยนะครับ แทรกเข้าไปกับสีผิว ก็จะทำให้สีผิวเป็น มันมีมันมีสีของบรรยากาศ ความเป็นสีผิวนะครับขึ้นมานะครับ สีเขียวก็ช่วยได้ สีเขียว sap green นี่แหละครับ ผสมเข้าไปนะครับในสีผิว หลังจากนั้นก็จะมาแตะแสงนะครับ แสงไฮไลท์คือแสงขั้นสุดท้ายนะครับ นะครับใต้ตาบนดวงตา หลวงพ่อท่านก็จะหลับตานะครับ หลับตาไล่นะครับ ไล่ สวดมนต์นะครับ สวดมนต์ เนี่ยครับ ก็จะหลับตา โดยการเขียน สังเกตว่า กะโหลกศีรษะมีความชัดเจนนะครับ เบ้าตา หัวคิ้วต่างๆนะครับ เส้นของกะโหลกนะครับ มีความชัดเจนขึ้นมานะครับ ภาพด้านข้างนี้ผมก็ไม่ได้ค่อยเขียนบ่อย นานๆเขียนทีนะครับ นานๆเขียนที ก็ ภาพนี้เป็นภาพที่ อิริยาบถที่สวยงามเลยทีเดียวครับ ภาพนี้ผมชอบ ภาพด้านข้างเนี่ยเพราะเห็นเห็นถึง เห็นถึงกะโหลกศีรษะที่ชัดเจนนะครับ เห็นถึงกะโหลกศีรษะที่ชัดเจนนะครับ ขั้นตอนนี้ก็จะมา สะกิดความรู้สึกนะครับของแสงเข้าไปนะครับ คือแสงไฮไลท์นะครับ แสงขั้นสุดท้ายนะครับ สะกิดเข้าไปนะครับ ก็เขียนให้ได้ความรู้สึกนะครับ สีผิวนะครับ สีผิวที่มีความ เหี่ยวย่นนะครับ แต่ว่ารูปภาพจริงก็อาจจะย่นกว่านี้เยอะนะครับ แต่ก็ตัดทอนไปนิดหน่อย ภาพนี้ผมมีความตั้งใจเขียนนะครับ ตั้งใจเขียนที่จะเขียนออกมานะครับ เขียนออกมาให้ได้ความรู้สึกนะครับ ความรู้สึกว่า มี มีความเป็น เกจิอาจารย์นะครับที่น่า ศรัทธานะครับ ที่น่าศรัทธา แล้วก็ สีบรรยากาศต่างๆ ผมก็ใช้โทนสีที่มีความเป็นสีคลาสสิกนะครับ สีคลาสสิกแล้วก็เขียนออกมาให้มีความดูแล้วดูมีความขลังนะครับ ก็รูปพระนะครับ สีผมก็จะใช้โทนประมาณนี้ครับ ก็จะทำให้รูปภาพมีความขลังและน่าเลื่อมใสศรัทธานะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่รับชมนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ